เปิดเห็นหน้าเปล่า
ถ้ากดถ้าหยุดกดตัวนี้ตัวแดง
ตัวแดง
อ่า
แก่ไปเยอะเลย หัวก็ล้านขึ้นเยอะ
เราก็ทีว่า
หัวก็ล้านขึ้นเยอะ ลืมผมหรือยังครับแฟน มิตรเพลงทั่วแดนทั่วแคว้นเมืองไทย จำเสียงเพลงจากคนกันเอง ได้ไหม ลืมฉัตรชัยแล้วหรือยัง ผมไปอยู่ไรอยู่นาไม่ได้กลับมาลองเพลงให้ฟัง วัดอองเงินผมยังไม่ลืมความหลัง เคยร้องให้ฟังจำได้ดี ต้องจำใจจากลาจร ไปอยู่นครนายกมา6 ปี ทำแต่นาจนนาผมดำปิดปี กลับมาคราวนี้ไม่จากไกล ขอวอนแฟนโปรดเมตตา ให้ความศรัทธาอย่าคิดเป็น อื่นไป เชียร์ให้ดังสักครั้งสักที ได้ไหม รักฉัตรชัยไว้สักคน เต็ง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  เต็ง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  ขอบุญที่ได้ทำไป ให้แฟนหญิงชายทั่วทุกตำบล จงโชคดีมั่งมีประเสริฐเลิศล้น ยังรักทุกคนตลอดไป ลองเปิดสิ